เพิ่มมาอีกแค่คนเดียว
อืม
ไปทบทวนสัดส่วนหน่อยนะ รอบที่แล้วมันเจ็ดต่อหนึ่ง
อ่า
รอบนี้มันเก้าต่อหนึ่งใช่ไหมอ้าวแล้วก็เสร็จแล้วเอาเจ็ดไปหารห้าสิบเอ็ด ได้เท่าไหร่เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเศษสองเพราะฉะนั้นก็คือเจ็ด
ดู
แต่คราวนี้
อาจารย์ใจใจผมคิดไม่ทันนะผมต้องมาถามผมเลย
คราวนี้เจ็ดสิบเอ็ดเอาเก้าหารเนี่ยนะ
เออ
ที่จริงแล้วเนี่ยนะเก้าแปดเป็นเจ็ดสิบสองแต่เขาเจ็ดสิบเอ็ดแต่มันจุดเกินกว่าจุดห้าเขาถึงได้แปด
เออ อืมเนี่ยเนี่ย
เข้าใจยัง
เออ
โอ้โห
ต้องทำความเข้าใจอาจจะตกเลขกันหลายคนไง
พี่ว่าไม่ได้ตกเลขอย่าจะยุให้เขาทะเลาะกัน
ทำไม
จะไปจี้ทำไมว่าเออเนี่ยนะคราวที่แล้วได้ห้าสิบเอ็ดยังได้เจ็ด
อืม
รอบนี้ได้เจ็ดสิบเอ็ดได้แปดเพิ่มแค่คนเดียวก็สัดส่วนมันเท่ากันไม่ได้ต่อเจ็ดกับต่อเก้าฮะ แล้วก็เสร็จแล้วสี่สิบกับสามสิบหกทำไมได้สี่เท่ากันหารดูสี่มันจุดสี่สี่จุดสี่ได้ให้เป็นห้าได้ไงล่ะ
ใช่
เออ
ก็ปัดลง
หงุดหงิดว่า
นะ อย่าอย่ายุให้รำตำให้รั่วนะ
ใช่
นะ
คือมันไม่ควรที่จะ